ได้ติดตามผลงาน U19 ไหมฮะได้
ติดตามครับดูสองแมตช์ครับ
เป็นไงผลงานของสกิลแก๊งจูเนียร์
น้องน็อตนะครับ
น็อต
ก็ดีโอเคก็มีโทรมาปรึกษาบ้างก่อนลงอะไรเงี้ยก็ จะเล่นเล่นยังไงดีอะไรเงี้ยก็ผมก็บอกเล่น
อ๋อ
ก็เล่นตามแบบฟังโค้ชเยอะๆเงี้ยให้เล่นตามโค้ชแล้วเอาผสมกับเทคนิคของตัวเองซึ่งแบบมันดีอยู่แล้วไอ้น็อตนะครับ
อ่าฮะโค้ชเขาให้เล่นตำแหน่งไหนฮะ
ครับก็ แมตช์แรกน่าจะเล่นกลางกลางรุกนะครับ
อืม
แบบตัวรับบอลอะไรเงี้ย
อืม
พอกองกลางได้บอลก็ฝากไว้ที่น็อตตลอดแล้วก็ทำได้ดีครับเพราะว่าเล่นเห็นเล่นที่รุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยก็ เหมือนแบบเล่นง่ายอะไรอย่างงี้ด้วยครับ ก็เล่นดี
แล้ว เรารู้ว่าเขาเคารพพี่ใดบ้างมากมากไงเขาปรึกษาเรื่องการเล่นด้วยใช่ไหม
ก็ปรึกษาบ่อยครับก็ถามว่าเอ้ยพี่เล่นเล่นอย่างนี้ถูกไหมอะไรเงี้ยผมก็
อ่า อ่า
พยายามแบบบางครั้ง มันเยอะเกินไปเงี้ยบางครั้งแบบ-1
อ่า
-2เงี้ยเทคนิคดีอะมันมั่นใจตัวเองเกินไปเงี้ยก็บอกเออพอเห็นเพื่อนมีโอกาสกว่าเงี้ยว่างพอว่างปุ๊บก็ให้เลยจะดีกว่าครับ
อ่า อ่า อืม อืมแล้วตัวเขา happy กับฟอร์มตอนนี้ไหม
happy ครับ
happy ฮะ
โทรมาคุยกับเพื่อนใหญ่เลย
แล้วไดคิดว่าเขาต้องแก้อะไรบ้างครับในสองนัดที่ผ่านมาสำหรับน็อตนะฮะ
น็อต มีโอกาสเมื่อวานมีโอกาสหลุดเดี่ยววันที่ดูเมื่อวานมีโอกาสหลุดเดี่ยว
อ่า อ่า
ลูกหนึ่งปกติลูกนี้
น่าจะได้ประตู
เนี่ยลูกอย่างเงี้ยไม่ ดันไม่ใช้เทคนิคแบบปกตินี่ถ้าซ้อมนี่จะงัดข้ามประตูจะชิปอะไร
อ่า
แต่แบบ จะแปลไง
อ่า แต่ก็ไม่เข้า <laughs> แล้วก็ได้พูดเรื่องนี้ไปแล้วใช่ไหม
ไม่เข้า น่าจะทำได้ดี ครับพูดเรื่องนี้ก็แบบพอถึงเวลาจริงๆแบบดันไม่ใช้เทคนิค ของตัวเองอะ
อืม อืมคิดว่าผลงานทีมชาติไทยชุด U19 นี้น่าจะโอเคฮะ
โอเคครับเด็กเล่นดีหลายคนเลยมีไอ้นิวที่เคยอยู่กับเราซ้อมกับเราแต่ก่อน
อืม อืม
ก็เล่นเล่นดี
อืม
ครับ
น่าจะผ่านเข้ารอบไปได้ไม่ยาก
ก็ฝากกองเชียร์ครับเด็กมันต้องการกำลังใจอยู่แล้ว
อ่า
<laughs> ยิ่งไปเชียร์เยอะเลยมันยิ่งแบบห้าวอ่ะเด็กกำลัง
อ่าฮะ
<laughs> ต้องการกำลังใจครับ
ครับแล้วมาถึงไดเองฮะพอทีมชาติชุดนี้ไม่มีชื่อ
ครับ
เราออกมาพักด้วยแหละเราเจ็บเงี้ย
ครับ
มันทำให้เรา มีสมาธิเพิ่มมากขึ้นไหม
ดีครับดีดีดี
อ่า
ก็แบบ รู้ว่าเจ็บแล้วอย่าไปฝืนครับ
อ่า
ถ้าไปแล้วแบบเล่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ แบบดูไม่ดี
ซึ่งล็อบบี้เขาก็ห่วงเรื่องนี้ด้วยนะ
ครับ
เขาอยากให้หายเจ็บก่อน
ก็ที่เล่นไปตั้งแต่แมตช์เชียงรายก็แบบฝืนอะไรเงี้ยพี่ก็เลย
อืม
ปรึกษากับล็อบบี้กับสตาฟโค้ชก็แบบพักดีกว่าเนี่ยเวลาซ้อมอะไรเขาก็ อยากให้พักแต่แบบ เราก็อยากซ้อมอย่างเงี้ยพี่
อ่า
มันว่าง <laughs> ก็เลยอยากซ้อม
แล้วดูหลังๆนี้ซ้อมสนุกขึ้นกว่าเดิมเยอะด้วยเป็นเพราะเรามั่นใจ
ครับ <laughs> มั่นใจขึ้น
<laughs> แล้วภาวะน้ำท่วมตอนนี้กระทบเราไหมขุนพลกิเลนผยองช่วงเนี้ย
ก็มีบางคนนะครับ
อ่า
แบบพี่เบิ้มอะไรเงี้ย
อ่า
บางคนก็ น้ำท่วมก็ มาสายบ้าง แบบย้ายของขึ้นอะไรเงี้ยมาไม่ทันบ้าง <laughs> แบบ
แต่อย่างเราอยู่ในแถวนี้อยู่แล้วไม่มีปัญหานะ
ครับไม่มีปัญหาถ้ามาก็แบบ มาถ้ามาก็สโมสรก็ท่วมเลย <laughs> ก็ไม่มีปัญหา
และก็ไม่กล้าไปไหนด้วยเพราะไปไม่ได้
แต่ไม่ได้
<laughs> ฝากอะไรถึงชาวไทยตอนนี้ที่ประสบอุทกภัยอยู่ครับได้
ก็ เป็นห่วงครับเพราะ
อ่า
แบบเห็นออกข่าวอะไรเงี้ยบางคนก็แบบ
ครับ
บ้านแบบไม่ได้อยู่ในแบบในเมืองนะออกไปข้างนอกชนบทแบบออกมาเอาข้าวเอาของไม่ได้เงี้ย
อ่า อืม อืม
ก็อยากให้แบบ ผู้ที่แบบสามารถจะช่วยได้อะไรเงี้ยก็
ครับ
ช่วยเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยครับ ฝาก
แล้วก็ให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปให้เร็วที่สุดนะ
ครับขอให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปให้เร็ว
ครับโอเคครับได้ thank you